สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือยังอยู่ในปารีส กำลังจะไปที่สนามบินนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวออสโลนะคะ เป็นเวลา1อาทิตย์ด้วยกันนะคะตอนนี้ก็คือ เอ้ย ตอนนี้นะคะก็คือ กระเป๋าเหมือนคนบ้าหอบฟางเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ออสโลเลยค่ะ บ๊ายบาย
1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, love you. Sycamore tree, dream a little dream of. Night breezes seem to whisper, love you. Dream a little dream of me.
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือถึงสนามบินออสโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าจากปารีสนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลาก็จะ5 ทุ่มแล้วเหนื่อยมากๆ เดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋ากันแล้วเราก็จะเข้าที่พักกันเลย ซึ่งที่พักจะห่างจากสนามบินประมาณ 20 นาทีนะคะ นั่งรถบัสไปเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าที่พักเป็นยังไงบ้าง
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็คือถึงที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อกี้นะคะมหากาพย์มากเพราะว่าน้องสาวกระเป๋าหาย แล้วก็เราใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ในการตามหากระเป๋า ซึ่งก็คือตามหากระเป๋าไม่เจอ ทีนี้เราก็ต้องไปแจ้งเขาว่าโอเคกระเป๋าหายเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาถ้าเขาเจอนะคะ ก็จะเอากระเป๋ามาส่งให้นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ วันแรกออสโลก็คือเล่นงานเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วเราจะนอนกันเพราะว่าเหนื่อยมากๆเดินทางตั้งแต่ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ กว่าจะถึงที่โรงแรม กว่าจะได้นอน กว่าจะได้เข้าพัก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกัน แล้วก็เราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะในออสโล หลังจากที่เราทาน breakfast ไปแล้วนะคะ เราก็กำลังที่จะเดินทางไปที่ตัวเมือง นั่งรถไฟเนาะจากสนามบินออสโล เข้าตัวเมืองออสโลนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาที3 station ราคาเท่าไหร่นะ
ใช่ ประมาณ110 Norwegian ถ้าตีเป็นยูโรก็จะเป็น11ยูโรค่ะ
แล้วก็ที่นี่น่ะ มันมีสิ่งที่ <laughs> เราตกใจมากใช่
เราปีดมากใช่
เพราะว่าคนแม่งไม่ใส่แมสกันเลย แล้วเราก็คือพกแมสมา เราก็งงว่าแบบ เฮ้ยทำไมในรถไฟหรือว่าในแบบรถเมล์หรือว่าในสนามบินแม่งไม่มีใครใส่แมสเลย แล้วเราก็แบบเอ้าอะไรวะ
ใช่
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ในฝรั่งเศสหรือในตัวเมืองปารีสนะคะ
ก็ยังต้องใส่อยู่นะเออ
ใช่คนส่วนใหญ่ก็คือออกไปเดินข้างนอกก็คือยังใส่แมสอยู่ ที่นี่ก็คือไม่ใส่กันแล้ว ก็นั่นแหละค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแบบ
ในตัวเมืองจะเป็นยังไงบ้าง
ในตัวเมือง จะเป็นยังไงบ้าง ใช่ แล้วไปติดตามกันเลย
He never answers me. When I call, he makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and laughter feels so far away.
คินิโมโตะเนงโนโนซิโน
Lonely. You don't really care, don't want you to hold me.
เจ๊พามาเที่ยวไหน
<laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Royal Palace นะคะ ซึ่งความจริงอะ Royal Palace อะเป็นตึกที่ค่อนข้างสำคัญมากๆของประเทศนอร์เวย์ แล้วก็สร้างมาตั้งแต่ปีคศ 1800 กว่าๆนะคะ เป็นที่อยู่ของ King แล้วก็เป็นที่อยู่ของ Queen นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกลายเป็น museum ไกลๆ สามารถเข้าไปเข้าชมได้ แต่ว่าด้วยความที่ติดโควิดก็เลย
อ่า
อดนะคะ แล้วเขาจะเปิดให้ชมอีกทีเนี่ยเดือนมิถุนายนใช่ไหมปีหน้า
ใช่ ปีหน้า
ก็ เรามาครั้งนี้ก็ถือว่าพลาดไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เราไปดูที่อื่นกันต่อเนาะ
ไปดูที่อื่นกันต่อ
ค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นี่
ที่สำคัญ
ที่สำคัญที่นี่นะคือเราต้องรีบเที่ยวเพราะว่าเดี๋ยวประมาณบ่าย 3เนี่ย พระอาทิตย์จะตกแล้ว
ให้ทายก่อนว่าตอนเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยด้วยลักษณะ
อืม
บรรยากาศประมาณเนี้ย
ใช่กำลังกี่โมงใช่ตอนนี้เพิ่งแบบยังไม่เที่ยงเลยนะเพิ่งมา11
เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
โมงเกือบจะเที่ยงเอง
ให้ดูบรรยากาศนะคะ
ใช่
ดังนั้นรีบเที่ยวนะจ๊ะช่วงหน้าหนาว เพราะว่าไม่งั้นคุณจะ
ไม่ได้รูปนะตอนกลางคืนแต่กลางคืนก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ได้เที่ยวตอนกลางคืนใช่
For old time's sake.
อ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันใน shopping center นะคะ ซึ่ง shopping center เนี่ยก็ติดกับทะเลเลย แล้วก็จะมีของซื้อของขายหลายอย่างมาก มีหลายแบรนด์มากๆจริงๆ แล้วก็มีแบรนด์ที่เราไม่รู้จักด้วย คือเหตุผลที่เราเลือกที่จะช้อปปิ้งก่อนเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า <laughs> เมื่อวานนะคะกระเป๋าน้องเนี่ยมาไม่ถึงที่ออสโลนะคะ เราเลยอาจจะต้องมีการซื้อเสื้อผ้าเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อเสื้อผ้า ก่อน แล้วก็ไปดูว่าราคามันจะประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by.
Been a long time.
เดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็น traditional ของนอร์เวย์ให้ดูว่าเขาเป็น หมวกก็ต้องมี
นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือสำคัญมากๆเลยที่เราต้องมี อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อิงประวัติศาสตร์หน่อยทำไมคะทำไมต้องมีสิ่งนี้
ก็คือไวกิ้ง แต่คือเราอะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไวกิ้ง <laughs> เป็นของใครกันแน่ในนอร์ดิกครั้งที่นะคะ เราก็ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์กันด้วย แล้วก็ราคาของที่เนี่ยค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้นะคะ หมวกไวกิ้งแสดงความเป็นนอร์เวย์เนี่ย ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 99 Norwegian
หรือ9 ยูโร10 ยูโรประมาณนั้น
โครเนอร์หรือประมาณ 9 ยูโรใช่ 9 ยูโร
And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed, I'm not gonna lie. But your problems are bigger than mine.
ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยวัตสันต้องร้องไห้เลยนะเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่า
เออ จริง
นี่แล้วราคาคือถูกมากคือมีทุกอย่างอะที่แบบเป็นชิ้นเล็กๆอะเวลาคนมาเที่ยวใช่ปะแล้วลืมของอะไรอะ
ถูกมาก ใช่
เออบูธวัตสันต้องร้องไห้ไปเลยเพราะว่าราคาถูกมากแล้วก็มีหลากหลายสิ่งให้เลือกหลายแบรนด์ด้วย
ใช่ ก็สามารถมาจับได้เลย ใช่ นี่อะค่ะก็จะเป็นสิ่งที่เราจะซื้อกัน
ใช่แบบ
ก็จะเป็นแบบเหมือน
จุ๋มจิ๋มมากเล็กน้อย
จุ๋มจิ๋มกระจุ๋มกระจิ๋มราคาประมาณ 20-30 บาทนะคะ ก็คือสุดมากเป็น body cream นะคะ แล้วก็
ไม่เพราะว่าต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าเราอะต้องเดินทางพรุ่งนี้
ยาสีฟันหรือว่าอะไรอย่างงี้
เราต้องขึ้นเครื่องบินรอบนึงเพราะฉะนั้นเราจะพยายามเลือกที่เล็กที่สุดเนาะ
ใช่ ใช่ เหมาะกับคนที่แบบว่าต้องเดินทางนะคะ โดยเฉพาะอันนี้ฉันชอบมากประทับใจแล้วก็มีแล้วนะคะ เป็นที่เป่าผมอันเล็กพกพาได้ง่าย แล้วก็ราคาถูกมาก 9 ยูโรหรือ 10 ยูโรประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าเป่าผมได้แรงมากๆ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย เราอยู่กันที่
โฮเทลเดลาว
กองโฮเทลนะคะ
ี
หรือว่า Grand Hotel นั่นเอง แล้วก็จะมีคูปอันนี้มันเหมือนเป็นเหมือนจัตุรัส ที่คนเยอะมาก
Too sure how many times you've lied before. Now I just see a fucking whore.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โบสถ์นะคะ ของออสโลเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้นะคะ เราก็ออกมาจากโบสถ์เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่สามารถถ่ายทำด้านในได้ เพราะว่าเขาไม่ให้เสียงดังนะคะ ก็เรื่องของตัวโบสถ์นะ ก็คือมีความสวย แต่ว่าด้านในอ่ะคือมันไม่ได้สูงมาก คือตัวหลังคาของที่โบสถ์ในฝรั่งเศสอ่ะคือจะสูงแบบสูงมาก แต่ว่าที่เนี่ยประตูเขาก็จะต่ำลงมาหน่อย แล้วก็หลังคาก็จะต่ำลงมาหน่อย แล้วก็อีกที่สำคัญหนึ่งเลยอ่ะก็คือการตกแต่งกระจกของเขาอ่ะ ก็จะมีความเรียบง่ายมากกว่าของที่ฝรั่งเศสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ museum นะคะ ชื่อว่า Astrup Fearnley Museum นะคะ เป็น museum ที่อยู่ติดกับทะเล แล้วก็เปิด ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ ก็ ข้างในก็จะเป็นพวก modern art หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็อาจจะเข้าไปดูกันข้างในเลยว่าราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มีอะไรบ้าง
เราขับสกูตเตอร์กันนะคะ เพื่อจะมาโอเปร่าเฮาส์เพราะว่าเราขี้เกียจเดินแล้ววันนี้เราเดินกันทั้งวันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าโอเปร่าเฮาส์เป็นยังไงแป๊บเดียวเอง
ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะก็คือ Opera House นะคะ ตึกเนี่ย modern แล้วก็ใหม่มากๆ ข้างในก็จะมีการโชว์พวกวงดนตรีออเคสตราหรือว่าพวกวงดนตรีต่างๆนะคะ พวกงานแสดงต่างๆนะคะ สวยมากๆ อันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมยอดฮิตอีกหนึ่งอย่างของคนนอร์เวย์นะคะ ก็คือการซาวน่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นที่ซาวน่านะคะ แล้วพอเขาซาวน่าเสร็จเขาก็จะกระโดดลงน้ำเลยนะคะ
Trakten alla var. Full fest, full fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างบนโอเปร่านะคะ ก็จะเห็นวิว 360 องศาเลยนะคะ ของออสโลนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคนขึ้นมาดูวิวเยอะแยะเลยที่นี่นะคะ วิวดีมากๆ โดยเฉพาะตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ คนก็จะเยอะมากๆเป็นพิเศษด้วย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันข้างหน้า Salt นะคะ ซึ่งเหมือนเป็นวิลล่าที่มีร้านอาหารของกินของขาย มีคาเฟ่นะคะ แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนจะยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าน่าจะเปิดตอนช่วงดึกๆแหละ ตอนนี้ของเราก็ยังประมาณไม่ถึง4โมงเย็นเลยนะคะ แต่ก็มาเก็บบรรยากาศก่อน
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det är full fest, full fest hela dagen.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ตลาด Christmas
คริสต์มาสตลาด Christmas ของนอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตามไปเลย
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
อันนี้นะคะก็เป็นไฮไลท์ข้างในตลาด Christmas นะคะ ก็จะเป็นพื้นน้ำแข็งที่เด็กๆไปวิ่งเล่นกันนะคะ นี่ส่วนข้างหลังก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์นะคะ คล้ายๆที่งานวัดบ้านเรานี่เอง แล้วนอกจากที่จะมี ร้านน้ำแข็งแล้วนะคะ ก็ยังจะมีเครื่องเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นม้าหมุน แล้วก็จะขายขนมขนม แล้วก็จะเป็นเหมือนสไลเดอร์นะคะ ที่วนลงมานะคะ คือกิจกรรมเยอะแยะมากเลยภายใน ตลาด Christmas นี้นะคะ
ค่ะ อันนี้เราทำอะไรกันอยู่ เราอยู่หน้าเตาผิงนะ
อุ่นมือ
เหมือนแบบ เป็นฮีเตอร์อยู่ตรงกลางงานค่ะ นี่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภาย ตรงกลางตลาด Christmas เลยมีของขายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของกินเกมเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวเรากำลังดูอยู่ว่าเราจะไปเอาชูโรสให้ได้วันนี้ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
So I'm offering.
อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูฮอทดอกนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 8 ยูโรนะคะ ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ถ้าสมมติ
เพราะว่าใหญ่มาก
ใหญ่มาก เห็นคนกินกันเยอะมาก
Many times, many ways, Merry Christmas to you.
อันนี้เรากินอะไรกันอยู่ ชูโรสนะ
ชูโรสค่ะ ราคาประมาณ 8 ยูโร ถือว่า อร่อย ใส่นูเทลล่าด้วย
I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
That's what Christmas is all about.